รอบนี้ป่านได้ลองทำสินค้าตัวใหม่ครับ เป็นจี้ห้อยคอนั่นแหละ ที่เราไปเลือกไม้กันมาแล้วก็มาทำ เวลาส่งมันก็เลยเป็นซองๆอย่างนี้ <laughs> ก็โอเค ก็โซเอานะ แต่ว่าจะให้ทำอีกเนี่ยต้องคิดอีกเยอะๆเลย มันพอมันเล็กอ่ะ มันทำยาก แล้วตอนระบายสีอ่ะ ก็ปวดตามาก มันจิ๋วมากอะไรเงี้ยเอาปะ แต่ว่าเอ่อคนชอบเยอะแล้วคนก็ถามมาเยอะ ถ้ามีโอกาสอะป่านก็จะทยอยทำ หนูแต่งตัวสวยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเข้าแคมป์กันครับ ในเดือนตุลานี้ ก็ไปสองสามวันนะครับ ไปกับครอบครัวหลายๆครอบครัว <laughs> ก็มาดูของเพิ่มเติมว่าขาดเหลืออะไรของพวกเข้าป่า แต่ไม่ได้เข้าป่าแบบ เยอะแยะขนาดนั้น ก็กางเต็นท์ แล้วก็แคมป์ไฟเล็กๆ ดูๆไปแล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> จริงๆก็อยากได้หมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ได้ไอ้นี่ผ้ารองใต้เต็นท์ อยากได้หมดแหละ อุปกรณ์แคมปิ้งอ่ะมันน่ารัก แต่ว่าเราไปปีหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่เกินสองครั้งหรอกครับ นี่ป่านอยากได้อันนี้ เตาแก๊ส ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แล้วก็แบบโอ้โหดูดิ ต้มกาแฟกินตอนเช้าอะไรอย่างงี้ <laughs> นี่ได้ของเล่นอีกแล้ว ครั้งก่อนเราเอาไปใช้ใส่ลงไปไฟมันก็จะเป็นสีขึ้นมา เหมือนมีเวทมนต์ คือไอ้เรื่องซื้อไป แล้วก็ถึงจะได้ใช้น้อย หนึ่งหรือสองครั้งต่อปีอะก็ไม่ใช่ปัญหานะ แต่ปัญหาที่จริงอะคือซื้อไปอะจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน ใช่ไหม บ้านมันเป็นอพาร์ตเมนต์อะก็เต็มบ้านไปหมดนะครับ ตัดใจ <laughs> ขายเต็นท์น่ารักไหม display อันเล็กๆแนตตี้มายืนเทียบให้หน่อยไหนเปิดเข้าเต็นท์สิ <laughs> นี่เป็นรุ่นใหม่ของ Coleman นะ เพิ่งออกมา สองสามปีเองมั้ง รุ่นแบบ Dark Room สำหรับคนตื่นสาย
Block sunlight.
โอ้ นี่ราคา อ่ะ พวกแคมปิ้งปิกนิก โดยเฉพาะไอ้ไอ้ตู้แช่เนี่ย ถังแช่เนี่ยเขาเน้นมากเลยนะ หมายว่ามีให้เลือกแบบหลายแบรนด์หลายขนาด แล้วก็เห็นคนใช้เยอะนะครับ เฮ้ย นี่มันมีแบบของมือสองด้วยครับ ของที่ใช้แล้ว แต่ว่า แล้วมันก็จะมีของเจ๋งๆด้วยนะ แต่ประเด็นคือเราต้องเป็น member เว้ย เฮ้ย คือป่านว่ามันให้ความรู้สึกดีนะ มันเหมือนเป็นสร้าง community อะ เราซื้อของจากที่นี่หรือว่าเราเป็น member อย่างเงี้ย เราก็ของมา มาแลกเปลี่ยนกันได้ ก็เอามาวางขายอะว่าง่ายๆ ไม่ได้แลกเปลี่ยนหรอกใช่ปะ ก็ไม่รู้รายละเอียดนะ แต่ป่านว่ามันก็เหมาะดีอะสำหรับเออเราไม่ได้ใช้แล้วหรือซื้อมาใช้นิดนึง ก็เอามาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะ มันก็ไม่ต้องขายเองอะไม่ต้องมีช่องทางการขายเอง เอามาฝากวางไว้ที่นี่มันก็ตรงโจทย์ใช่ไหมครับ มีคนขายให้ด้วย แบรนด์โปรดของป่านกับเนตตี้ครับ โคโตพักซี่
That is so cute.
นี่ไหนเนตตี้โชว์ดิ มันเป็นกระเป๋าที่เขาจะแบบออกแบบได้แต่ละอันมันไม่เหมือนกันน่ะดูดีน่ารักเนอะ
โอ้ยนี่ไงเอาอันเนี้ย
เฮ้ยเป้ไปเท่าไหร่อ่ะเบฟ
เหลือใบเดียวแปดสิบห้า
เฮ้ยเอาน่ารัก แล้วจริงๆป่านมีแล้วด้วยนะใบเนี้ยไซส์เนี้ย แต่ว่ามันคนละสี คือเคยไปดู documentary อ่ะที่เขาทำอ่ะ ก็ไม่ได้มีนักออกแบบ โรงงานที่เขาทำอ่ะ ไอคนที่ตัดเย็บอะครับ เขาจะเป็นคนเลือกเอง ก็เขาเรียกว่าเหมือนมีวัตถุดิบวางเอาไว้อะ สมมุติว่าหัวอันเนี้ยมีทุกสีเลย ก็แล้วแต่ว่าคนที่ทำอ่ะเขาจะหยิบสีอะไรมาทำ ก็จะมีมั่วบ้างไม่มั่วบ้าง แต่มันก็จะออกมาแบบ random อ่ะ ทุกใบมันจะไม่เหมือนกัน เออ ป่านเจอสีน่ารักน่ารักก็ซื้อเก็บดีกว่า น่ารักดี ก็เป็นงานอาร์ตแบบหนึ่งเลยนะ ที่ที่ไม่ได้ผ่านศิลปินอ่ะ เป็นงานอาร์ตที่ผ่านจากคุณคนที่เย็บเองเลยอ่ะ เจ๋งมาก <laughs> ได้ใบนี้นะ เหมือนเลโก้เลย แล้วมันเป็นวัสดุที่ใช้กับพวกเดินป่าเลยนะครับ เป็นวัสดุแบบของดีนั่นแหละ เฮ้ย ซื้อไปลองดีกว่า หมายถึงว่าไปลองในแคมป์นะครับ เบฟทำอะไร เฮ้ย ถุงนอนแบบพร้อมทุกสถานการณ์ ใส่เป็นเสื้อได้ด้วย พร้อมตื่น ได้อะไรบ้าง กระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าสอง ที่รองนอน แล้วที่ถืออันเล็กๆนั่นคืออะไร
เป็นผ้าเช็ดตัวแบบไม่ต้องอาบ
อิว คือที่ป่านอยู่อ่ะมันจะอย่างเงี้ย ไม่ได้มีที่ใดที่หนึ่งแล้วมีของทุกอย่างจบในที่เดียว มีอย่างละหน่อยอย่างละหน่อย ถึงแม้จะเป็นร้านเดินป่าเหมือนกันนะครับ ที่ไปสามที่เมื่อกี้แต่ละที่อ่ะก็จะขายของคนละยี่ห้อไม่เหมือนกัน บางที่ก็จะมีของ Exclusive ของเขา อืม นี่วันนี้วันที่หนึ่งตุลานะครับ ยังไม่ถึงฮาโลวีนเลย เริ่มขายของคริสต์มาสจริงจังแล้วนะ